เอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC วันนี้ป้าหยาดก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายหมิ่นประมาทเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้โอ้โหนะคะ ยูทูบเบอร์โลกโซเชียลนี่ก็แจ้งความกันเหลือเกิน โดยเฉพาะคดีหมิ่นประมาทนะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็ขี้โม้ขี้คุยค่ะ เห็นทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างโอ้โหออกมาด่าผู้หญิงนู่นนี่นั่น สุดท้ายก็แพ้เขาแล้วก็เงียบค่ะ ก็ไปด่าคนนู้นคนนี้ ขู่เขาฟ่อฟ่อฟ่อไม่ใช้ความรู้ให้มีประโยชน์นะคะ ขู่มันหมาเห่านะคะ นี่ใครก็ไม่รู้นะ อันนี้คือเป็นการเล่านิทานนะคะ ก็ตัวเองตกเป็นจำเลยนะคะ ก็อยากจะโอ้ยศาลขอให้โจทก์ถอนนู่นถอนนี่อันนี้พูดถึงคนเตี้ยนะคะ แล้วก็คู่กันกับคน ผมดกปกไหล่นะคะขี้โม้ค่ะนะคะ คนผมดกปกไหล่นี่ก็โอ้โหตกเป็นจำเลยก็เยอะนะคะไม่รู้เรื่องอะไรมั่งงานก็ไม่มีงานทารุณทาสีก็ไม่มี แล้วตอนนี้ออกมาโอ้ย เห่าแข่งกับหมาค่ะ แข่งกับหมาหน้าบ้านดิฉันนะคะแข่งกับหมา มะขามนะคะ บอกว่าโอ้ยจะมีการคัดค้านประกันตัวจำเลย FC ค่ะ มาฟังนะคะ ตั้งแต่ คนที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นี่ก็เห่าเก่งหมาพันแคะนะคะโอ้ยดิฉันนี่ค่ะเอาตัวอย่างเลยค่ะนะคะ เรื่องเนื้อตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์นะคะ ในการเล่านิทานแล้วก็ประสบการณ์ตรงของป้าหยาดนะคะป้าหยาดตกเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาทนะคะ FC โอ้ยิ่งช่วงหลังๆนะคะ FC ฮอตมากค่ะ โจทก์ได้ยื่นคัดค้านประกันตัวนะคะ ก็สารพัดที่จะบอกกลัวหลบหนีมั่งคดีเยอะมั่งมีรอลงอาญามั่งนู่นนี่มั่งนะคะปรากฏว่าไงคะศาลท่านไม่สนใจหรอกค่ะ FC จำไว้เลยยิ่งเราเป็นสุภาพสตรีสวยน่ารักเซ็กซี่นะคะ และเราแค่หมิ่นประมาทนะคะ ไม่ได้ฆ่าคนหรือคดียักยอกฉ้อโกง ที่แบบมโหฬารมีผู้เสียหายเป็นพันๆล้านนะคะหมิ่นประมาทนะคะ FC นี่ค่ะดิฉันจะเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังนะคะ โจทย์ของดิฉันนะคะ แบบว่าใจป๊อดป๊อดนะคะเพราะว่าตกเป็นจำเลยดิฉันด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าจะกำจัดดิฉันนะคะให้ฉันช่วงดิฉันจะเป็นจำเลยก็กะจะสกัดกั้นแบบว่าถึงเวลาตัวเองต้องมาไต่ถังหรือว่ามาพิมพ์นิ้วมือเพราะศาลประทับรับฟ้องของตัวเองมากก็คือเป็นโจทก์และจำเลยกันนะคะ ก็ป๊อดนะคะ ก็ไปคัดค้านประกันตัวดิฉันนะคะ FC และบางคนนะคะโอ้โห ออกมาโม้ขี้คุยบอก การที่ศาลให้ประกันตัวโดยสาบานตนทำสัญญาสาบานประกันตนเนี่ยจะทำได้แค่ครั้งเดียวไม่จริงไม่จริงค่ะ FC ค่ะดิฉันเนี่ยค่ะ โจทก์คนเดียวกันนะคะเลขคดีติดกันด้วยนะคะศาลเดียวกันด้วยค่ะ ดิฉันได้ทำสัญญาประกันตัวโดยไม่วางเงินสักบาทค่ะนะคะ เพราะอะไรก็เพราะปัจจัยหนึ่ง เอกสารความผิดของเรานะคะ เราบอกไปเลยว่าใช่ฉันโพสต์จริงฉัน พูดคำหมิ่นไปจริง แต่ค่ะท่านขาโจทก์ฟ้องดิฉันไม่สุจริตค่ะ คนที่ฟ้องดิฉันคือคนนี้ค่ะ แล้วคนที่ฉันด่ากันก็คือคนนี้คนเดียวกันกับท่าน เพียงแต่ว่าดัดแปลงอุปกรณ์เสริมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เขาด่าดิฉันก่อนค่ะ เขาเป็นโจทก์ที่ฟ้องโดยไม่สุจริตจากเจตนากลั่นแกล้ง และต้องการเบิกความเท็จฟ้องเท็จเพื่อให้ดิฉันได้รับโทษทางอาญาแถลงไปเลยเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ FC รู้ไหมทนายของดิฉันไม่ว่างนะดิฉันบอกทนายไม่เป็นไรค่ะให้เสมียนมาก็ได้นะคะทนายไม่ว่างทนายแถลงเขียนคำแถลงให้เดี๋ยวดิฉันไปแถลงศาลเองค่ะนี่ค่ะทนายยังชมเลยว่าโอ้ป้าเก่งเขียนคำแถลงให้แล้วการขึ้นแถลงศาลนะดิฉันไม่มีสั่นไม่มีตื่นเต้นค่ะแล้วก็โจทก์นะคะคัดค้านการประกันตัวดิฉันด้วยก็ FC เจ้าค่ะ โอ้ดิฉันก็แถลงศาลเลยค่ะขอสาบานตนค่ะดิฉันทำผิดตรงนี้กับท่านแต่ดิฉันไม่ใช่ผู้เสียไม่ใช่จำเลยโดย โจทก์ฟ้องฉันไม่ใช่ผู้เสียหายโดยบริสุทธิ์ค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ศาลปล่อยตัวดิฉันไปเถอะค่ะหรือว่าให้ดิฉันประกันตัวโดยสาบานตนเถอะค่ะท่านขามีคดีหนึ่งคราวที่แล้วก็ประกันตัวโดยสาบานตนทำสัญญาค่ะท่านขา ดิฉันก็ได้ประกันตัวสกัดโดยการทำสัญญาประกันตัวนะแกไม่ได้หวังสักสลึงนะ FC ทนายของดิฉันยังบอกเพราะทนายติดศาลไงก็บอกโอ้ยเอาเสมียนมาก็ได้สบายๆเพราะว่าก็ให้ ดิฉันมีตำรวจนอกเครื่องแบบมีนู่นนี่ไม่ต้องเป็นไรส่วนเอกสารนะคะทนายท่านร่างให้ค่ะ FC จำไว้เลยนะการที่เวลานัดประกันตัวนะคะ ยังไม่ทันนัดสืบเนี่ยทนายเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้แต่ทนายเราจะแต่งตัวแทนไปแต่คนที่เป็นหลักคือตัวเราการเบิกความการแถลงศาลนะคะอยู่ที่ตัวเราค่ะส่วนเอกสารอะไรต่างๆในศาลท่านจะ รับไว้โดยทนายเราเป็นคน ทำให้นะคะเข้าใจไหม <laughs> นะคะไม่ว่าคลิปหลักฐานเอกสารคลิปวิดีโอนะคะบางทีศาลไม่มีเวลาดูศาลก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวมาเอานัดสืบเลยเดี๋ยวเปิดกันกลางแจ้งเลยนะจ๊ะเพราะว่าอีกเคสหนึ่งศาลท่านมีแล้วมันเหมือนกันนะคะศาลก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดกลางศาลเลยวันนัดพร้อมดิฉันก็จะได้เจอโจทย์นะคะทีนี้ก็จะวกกลับเข้ามาหาโจทย์บางคนนะคะก็เหมือนดิฉันนะคัดค้านประกันตัวคัดค้านประกันตัวเขาจะหลบหนีค่ะท่านนู่นนี่เขามีคดีเยอะค่ะท่านนู่นศาลไม่สนแล้วค่ะนะคะและศาลเมตตาประกันตัวด้วยเป็นไงคะโจทย์เศร้านะคะอุตส่าห์รวมพลกันจะไปเยอะๆดิฉันสุดท้ายก็แห้วแยกสลายกลับบ้านแบบไม่พูดไม่จา ซึ่งก่อนไปนะคะแมงมุมก็บอกอุ้ยนี่ก็ผู้หญิงคนนี้สร้างสถานการณ์จะเลื่อนการเอาประกันตัวอุ้ยพวกหมาเห่า FC เพราะฉะนั้นนะคะคดีหมิ่นประมาทนะคะไม่ต้องไปฟังเสียงหมาเห่าข้างทางค่ะนะคะเพราะว่า หมาเห่ามันพันแข้งมันขามันหิวเศษเงินมันหิวคอนเทนต์ไม่ต้องไปฟังมันนะคะ นี่ค่ะแม้แต่จะเอาคมมันข่มขู่นู่นนี่ก็ไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะการสู้คดีหมิ่นประมาทเราสู้ได้หลักฐานนะคะคลิปเสียงหลักฐานแล้วก็ฝากถึงลุงนะคะ <coughs> ลุงสาวกับป้าสวนผักนะคะตกเป็นจำเลยไม่ต้องกลัวนะคะลุงก็สู้ได้ค่ะโอ้ยของลุงยิ่งสบายเลยเขาด่าลุงเขาแซะลุงเขาพาดพิงใส่ความลุงหมิ่นลุงลุงแถลงศาลดีแล้วลุงอย่าไปเสียเงินนะคะลุงเศษเงินเอาไว้ให้อาหารหมาอย่าไปจ่ายพวกฟ้องตบทรัพย์นะคะโอ้โหเลยออกมาบอกไม่ได้เอาค่าฟ้องนู่นนี่ดิ้นค่ะตอนนี้ดิ้นเพราะอะไรรอฟังคำพิพากษานะคะ FC ค่ะ จำเลยของประหยัดนะคะเราฟังคำพิพากษาวันที่8กรกฎาคมนะคะไม่รู้ว่าจะรอลงหรือลงเลยค่าปรับศาลมีแน่ๆ ค่าสินไหมก็มีแน่ๆค่ะเพราะโจทก์ไม่ยอมถอนให้นะคะอันนี้คือชี้แจงวันที่8นะคะก็หวาดเสียวอยู่เนอะวันที่7ป้าต้องไป นัดพร้อมแต่ว่าวันฟังคำพิพากษาป้ามีทนายนะคะก็ให้ทนายฟังแล้วก็ถ้าเกิดไม่พอใจอุทธรณ์แน่นอนค่ะแต่แน่ๆก็กำไว้นะคะงานนี้ไม่ต่ำกว่าแสนหรอกเพราะว่าไหนจะค่ากูรูไหนจะค่าเดินทางค่าแบบอุ้ยแล้วอาจจะไม่รอลงนะคะเพราะว่าศาลท่านให้สืบเสาะนะคะ FC ตอนนี้จะบอกอะไรเลยค่ะสืบเสาะค่ะการสืบเสาะถ้าคนรู้กฎหมายหรือไม่รู้กฎหมายลองถามทนายของคุณดูนะคะว่าการที่จำเลยเนี่ยศาลส่งไปสืบเสาะก่อนคำพิพากษาจะออกเนี่ยเพราะมีคดีรอลงอาญาหรือผิดซ้ำๆเนี่ยหมายถึงอะไรคะรอรุ้นกันนะคะว่าคำพิพากษาของป้าหยาดเนี่ยในฐานะเป็นโจทก์นะคะวันที่8กรกฎาคมเนี่ยคำพิพากษาจะออกมายังไงนะคะแล้วก็ฝากถึงลุงสาวกับป้าด้วยคุณตกเป็นจำเลยก็เหมือนป้าหยาดค่ะป้าหยาดก็ตกเป็นจำเลยนะคะที่ชายทะเลป้าหยาดก็เหมือนอย่างนี้แหละค่ะโจทก์มาด่าป้าหยาดก่อนค่ะด่าวันที่ก่อนเวลาก่อนแล้วท้าทายเราเราก็โพสสิคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะ FC การที่เรามีความรู้เรื่องข้อกฎหมายหมิ่นประมาทจะทำให้เราแข็งแกร่งสู้ได้ค่ะนี่ทนายของป้าหยาดไม่ได้ไปนะคะมีแต่เสมียนค่ะเพราะว่าทนายติดอีกศาลหนึ่งป้าก็บอกไม่เป็นไรค่ะเขียนคำแถลงมา ทนายยังบอกแถลงเป็นไหมโอ้ยสบมยหค่ะคุยกับท่านเปาบุญจีนโอ้ยสบายมากเลยนะคะคุยแต่ความจริงไม่เบิกความเท็จไม่ฟ้องเท็จแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น FC ใครที่โดนฟ้องตกเป็นจำเลยถ้าเขามาด่าเราก่อนหมิ่นเราก่อนแล้วก็เอาถุงดำครอบแล้วบอกคนละคนหาหลักฐานให้ศาลดูค่ะศาลรู้แล้วตอนนี้ของป้าเห็นไหมคลิปหลักฐานมีค่ะ ศาลเดียวกันโดนฟ้อง2หมายโจทก์เดียวกันคิดดู FC โอ้ยอย่างนี้ก็สบมยหสบายค่ะนะคะพยานบุคคลไม่ต้องค่ะทนายบอกพยานบุคคลไม่ต้องพยานหลักฐานเยอะแยะขนาดนั้นแล้วจับป้านะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงลุงซาวนะไม่ต้องกลัวนะเห็นออกมาขู่ฟอฟออยากได้เงินของลุงซาวลุงซาวสู้เลยค่ะนะคะรับสารภาพแล้วบอกเลยว่าโจทก์ไม่บริสุทธิ์นะคะสู้ไปค่ะลุงสู้ได้นะจ๊ะป้าตอ สู้ๆอย่าปล่อยให้มิจฉาชีพมาตบทรัพย์เรานะคะดูอย่างป้าอึ่งน้อยนะคะในนิทานเรื่องนี้นางสู้ค่ะชนะมาเยอะแล้วตอนนี้นางเป็นโจทก์สวยๆค่ะรอชมนะคะวันที่7กรกฎาคมนางยังเจอหน้ากับโจทก์นางนะทุกคนจะตกตะลึงเพราะว่ามีคนบอกแล้วค่ะว่าตัวเดียวกันนะคะไม่รอดอย่าหนีนะจ๊ะอย่าหนีนะอย่าหนีก็ขอประกาศบอกนะคะเคสนี้ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวนะอย่าไปใส่ร้ายใส่ความยูทูบเบอร์ช่องไหนหรือ FC คนไหนที่เข้ามาทักทายป้านะคะส่วนเรื่องคดีไม่มีใครยุ่งค่ะป้าไม่ใครยุ่งค่ะเรื่องคดีของป้านะป้าไม่ใครยุ่งเลยค่ะเพราะว่าป้าคนเดียวเอาอยู่ทนายของเรามีเอกสารมีนะจ๊ะก็ชี้แจงให้ทราบกันเนาะก็ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีกัลยาณมิตรทุกคนที่เข้ามาทักทายถามไถ่กันแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีนะจ๊ะ แล้วก็ฝากถึงลุงซาวนะสู้ๆนะลุงซาวตอนนี้ไม่รู้ใครนะดิ้นมั่งนะโอ้ยคนไม่สูงไม่เตี้ยนะผมก็ไม่มีบางคนก็ออกมาขู่ฟอฟอจะคัดค้านประกันตัวคนนู้นนี่อย่าไปกลัวค่ะนะใครที่ตกเป็นจำเลยไม่ต้องกลัวค่ะคัดค้านไปเหอะมีปัญญาคัดค้านคัดค้านไปเหอะนะค่าสินไหมก็เหมือนกันละค่ะไม่ได้แตกต่างนะคะไม่ใช่ผู้รู้ใหญ่โตนะคะกะโหลกกะลา เป็นแค่พนักงาน ปูกระเบื้องทาสีห้องน้ำนะคะอุ้ยโม้จังเลย เห็นโม้มาเป็นชาติ สรุปแล้วเป็นไงคะโอ้ยเอาคอนเทนต์หิวคอนเทนต์จังเลย สู้อึ่งน้อยก็ไม่ได้สู้ประหยัดก็ไม่ได้ประหยัดนี่ของแท้ของแท้ว้าย โอเคนะคะ จบนิทานเดี๋ยวประหยัดจะมาเล่านิทาน บางครั้งนิทานเรื่องนี้ก็จะเอาตัวเองเข้าไปแบบว่าเป็นนางเอกอะไรบ้างเพื่อความสนุกสนานนะคะไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะไม่ได้พูดถึงใคร ส่วนโจทก์หรือจำเลยประหยัดก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะโจทก์จำเลยประหยัดมีเยอะค่ะ ไม่ได้มีคนเดียวค่ะมีเป็น10 20 30นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเด้งรับนะว่าเอ้ยมึงว่ากูเป็นโจทก์จำเลยมึงเหรอเอ้ยอย่างงี้ไม่เกี่ยวค่ะนะคะจำเลยทั้งหลายโจทก์ทั้งหลายไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะ ไม่เข้าข้อนะคะ เป็นการเล่านิทาน แล้วก็ผสมผสานกับอรรถรสในการรับชมรับฟังนะคะเอาตัวเองเข้าไปเฉยๆค่ะนะคะขอให้คนที่มีคดีความคดีหมิ่นประมาทสู้ๆนะคะ ไม่ต้องกลัวการคัดค้านประกันตัวกลัวหมาเห่าข้างทางเตะปากหมาที่มันเห่าข้างทางไปเลยค่ะ ส่วนเรื่องคดีทำร้ายร่างกายข่าวดีค่ะแต่ไม่บอกนะคะ เป็น <laughs> เรื่องของเจ้าหน้าที่ ประหยัดก็อุบไว้ก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า จบการเล่านิทานนะจ๊ะ